แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 3 กรกฎาคม 2566 เราจะมาอัปเดตเงินอุดหนุนบุตรจำนวน 600 บาท ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ว่าเงินจะเข้าบัญชีวันไหนในเดือนนี้ อัปเดตเงินอุดหนุนบุตรหรือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปี 2566 นะคะ ช่วงตุลาคม 65 ถึงกันยายน 66 นะคะสำหรับเงินอุดหนุนบุตรเดือนกรกฎาคม ธนาคารจะโอนเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ 10 กรกฎาคมนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาอัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุนบุตรปีงบประมาณ 2566 นะคะ โดยในเดือนกรกฎาคม 2566 จะโอนเข้าในวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะคะ สิงหาคมนะคะจะโอนเข้าในวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคม และกันยายน 2566 จะโอนเข้าในวันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 คนที่จะได้รับเงินอุดหนุนบุตรนะคะ 1. ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตรรายเดิม 2. ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ผ่านการพิจารณา โดยมีข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูลของโครงการเงินอุดหนุนบุตรภายใน 25 มีนาคม 2564 นะคะ และ 3. จะมีการจ่ายตรงงวดจำนวน 600 บาทต่อเดือน และจ่ายย้อนหลังให้ตามสิทธิ์ สามารถลงทะเบียนเงินอุดหนุนบุตรกับหน่วยงานใกล้บ้านท่านนะคะ 1. ลงทะเบียนได้ที่กรุงเทพมหานครติดต่อได้ที่สำนักงานเขต 2. เมืองพัทยาติดต่อได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา 3. ส่วนภูมิภาค ติดต่อได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลนะคะ เอกสารประกอบการลงทะเบียนนะคะ 1. แบบคำร้องขอลงทะเบียน หรือดร01 2. แบบรับรองสถานะของครัวเรือน หรือดร02 3. บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครอง 4. สูติบัตรเด็กแรกเกิด 5. สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ปกครอง ของธนาคารกรุงไทยออมสินหรือธกสอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ 6. สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็ก 7. ใบรับรองเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ของทุกคนในครัวเรือนที่มีรายได้ประจำ และ 8 สำเนาเอกสารหรือบัตรข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ บัตรแสดงสถานะหรือตำแหน่ง หรือเอกสารอื่นใดที่แสดงตนของผู้รับรองคนที่ 1 และผู้รับรองคนที่ 2 นะคะ อัปเดตเงินอุดหนุนบุตรประจำเดือนกรกฎาคม 2566 เงินจะโอนเข้าบัญชีวันไหน คลิปนี้มีคำตอบแล้วนะคะ